สวัสดีค่ะ แพตตี้เองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่ฉลองครบรอบนะคะ สามสิบเอ็ด ปีของแพตตี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ งานนี้ก็เป็นงานแรกเลยนะคะ ที่แพตตี้ได้มีโอกาสจัดงานวันเกิดแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้จัดเลยนะคะ และยังไงนะคะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แพตตี้ได้มีโอกาสนะคะ เรียนเชิญแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่แพตตี้ได้เคารพรักนับถือมากที่สุดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ งานนี้นะคะเป็นการรวมตัวของหนุ่มๆหล่อนักธุรกิจนะคะ ดีกรีเนี่ยขอบอกได้เลยว่าร้อยล้าน up นะคะ แต่ ไม่รู้นะว่าใครโสดหรือเปล่า แต่ขอบอกได้เลยว่าวันนี้จะมีใครมาบ้าง แล้วหนุ่มๆแต่ละท่านเนี่ยขับรถอะไรกันมาบ้าง มีใครกันบ้าง และเดี๋ยวรอชมกันที่งานเลยนะคะ เย้ คนแรกมาถึงแล้วนะคะ
คนแรกเลยเนี่ยนี่ late แล้วนะ
คนแรก
ฝนตกหนัก
บอกเลยเลยว่าฝนตกหนักมากเลยนะคะ ก็คืออันนี้คุณแท็กนะคะเต็นท์คุณหญิงค่ะ
ครับผม
เราจะเห็นจากในช่อง YouTube นะคะ คนนี้เลยโด่งดังนี่คือตัวจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่างนี่ขอลายเซ็นได้นะคะ
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่เคยเจอกันเลยวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณคุณแท็กมากๆนะคะ
ได้ขอบคุณครับ
ที่วันนี้มาอวยพร
คุยกันแต่ในไลน์อยู่ตลอดเลยไม่ได้เจอตัวจริงสักทีได้เลยได้เลย
ใช่ ขอบคุณคุณแท็กมากเลยใช่ค่ะไว้เดี๋ยวมีอะไรนะ เดี๋ยวแพท
ต้องรบกวนแท็กอะต้องรบกวนมากกว่า
เกียงเกียง โอ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นพี่ตรงนะคะพี่ตรงนะคะก็คือเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ
ครับ
ที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็คือเต็นท์บูรพามอเตอร์นี่เอง โด่งดังที่สุดในพัทยาเลยใช่ไหม
โอ้โหก็
ซุปเปอร์คาร์ที่เราถามวันนี้
ไม่ขนาดนั้นมั้ง <laughs> ครับยินดี
ถ้าเกิดว่าซื้อรถที่ทางพัทยานะคะ ติดต่อพี่ตรงได้เลยนะคะบูรพามอเตอร์ค่ะ
ขอบคุณ
และเดี๋ยวถ้าแพทได้มีโอกาสนะคะ อาจจะขอไปเยี่ยมบ้างนะ
ได้เลยครับ ครับมีความสุขมากๆนะครับครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะก็แพทก็ได้รับเกียรตินะคะ จากพี่ตั้มนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าวาตั้มนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าธุรกิจของพี่ตั้มเนี่ยเกี่ยวกับรถยนต์พี่ตั้มทำเล่นๆใช่ไหมเพราะความชอบ
<chuckles> เพราะความชอบ เริ่มต้นจากความชอบครับ แล้วก็สนุกกับมันก็เลยทำมาเรื่อย
ถ้าเกิดจะเห็นบ่อยนะคะ แพทเนี่ยจะไปบ้านพี่ตั้มบ่อยมากเลยนะคะเพราะว่า
ๆใช่
บ้านพี่ตั้มเนี่ยมีแต่รถสวยๆเด็ดๆทั้งนั้นเลย
อ๋อ มีบ้างครับ แล้ว Patty ก็เก่งมากเลย ทำงานแบบดีมาก แล้วก็แบบ อ๋อ โอเค คือเป็น partner ที่ดีมากของพี่ อะไรอย่างเงี้ยครับครับครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม็กซ์สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ สุดหล่อเลยนะคะ ในดวงใจของแพตตี้เลย บอกว่าผู้ชายคนนี้เก่งมากนะคะ เห็นอายุแค่นี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีหลายธุรกิจมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านสเต็กบิ๊กไบค์รถยนต์นะคะ มีหมดเลยทำคนเดียวใช่ไหม
คนเดียวครับ แต่แต่แต่ไม่ไม่ค่อยได้เรื่องทุกอย่างนะ
ทำคนเดียว
มีมีหลายอย่างเฉย
ไม่ได้เรื่องสักอย่างว่าหรอ โสดอยู่ไหมคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยสิ
มั่นแล้วครับมั่นนะ
มั่นละ นอกเรื่องนอกเรื่องนะคะ ก็ขอบคุณคุณนัทมากเลยนะคะที่วันนี้สละ
ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณครับ Happy Birthday นะครับเป็นเกียรติครับ
เวลามาขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่พีพี่เอ๋ยนะคะ ที่วันนี้มางานวันเกิดแพตตี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เรียกว่าเป็นพี่สาวและพี่ชายที่แพตตี้รักมากที่สุด ตอนนี้เขาดังใหญ่แล้วคะ ธุรกิจกิจการของเขานี่เลย อะไรคะ
แอฟฟี่ครับ
แอฟฟี่ สีแดงแอฟฟี่ แอฟฟี่
สีแดง
แอฟฟี่นะคะ ก็คือแอฟฟี่นะคะ เป็นบริษัทนะคะ สอนยิง ad นะคะ ที่ตอนนี้กำลังมาแรงที่สุดใน Facebook เลย นี่คือโฉมหน้าของ ซี อี โอ นั่นเองนะคะ อันนี้เรียกอาจารย์เอ๋ยนะคะ แล้วก็อาจารย์บีมนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติน้อง ขอบคุณนะคะ พี่โจนะคะ ซี อี โอ มันติคานะคะ เรียกได้ว่าในวงการคือเจ้าพ่อเฟอร์รารี่แน่วันนี้มาวันเกิดแพตตี้ด้วยดีใจมากเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่โจที่สละเวลามา
ครับยินดีครับยินดีครับ
วันนี้พี่โจขับรถอะไรมาคะ
เอาห้าเก้าเก้ามาจ้ะ
ห้าเก้าเก้าเฟอร์รารี่ห้าเก้าเก้ามาค่ะ ปังไม่ไหว แล้วเดี๋ยวเราไปดูแอบไปดูรถพี่โจกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแพทสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะพี่อินค่ะที่วันนี้สละเวลามางานวันเกิดแพตตี้นะคะ นี่ก็คือพี่อินนะคะ หรือเรียกกันในวงการว่าไฮโซอินนั่นเองนะคะ
โอ้โห เวอร์ไปครับจริงๆวันเกิดแพททั้งทียังไงผมก็ต้องไม่พลาดครับ
ขอบคุณมากค่ะอันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งหนุ่มสุดหล่อสุดฮอตเลยนะคะ
ครับ ครับ
นักธุรกิจรถยนต์ซุปเปอร์คาร์นะคะ ที่ในวงการไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ หลายท่านอาจจะเห็นว่าแพทเนี่ยได้มีโอกาสไปที่โชว์รูมพี่อินบ่อยๆนะคะ
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวไม่นานนะคะ เราจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่อินนะคะ
โอ้
เจาะลึกเลยว่าตอนนี้แบบทำอะไรมีอะไร และได้ข่าวว่าจะเปิดตัวโชว์รูมใหม่ด้วย
ครับ
มูลค่าหลากหลายร้อยล้าน พูดอย่างนี้เลย หลากหลายร้อยล้านนะคะ
<laughs> งั้นต้องไว้ไว้รอดูในรายการใหม่ของแพทนะ <laughs> ครับผม
ได้เลยค่ะ และเดี๋ยวพบกันนะคะและเดี๋ยวไว้แพทไปสัมภาษณ์พี่อินใหม่นะ
ครับ
ขอบคุณวันนี้ขอบคุณพี่อินมากเลยขอบคุณนะคะ
ได้เลยครับแพทยินดีครับสวัสดีครับสวัสดี
แพทก็มาอยู่กับคุณเบลนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ วันนี้ค่ะคุณเบลขับรถอะไรมาคะ
Ferrari เอฟ แปด ครับ
Ferrari เอฟ แปด สุดหล่อนะคะ
ใช่
แรงม้ายังไงเอ่ย
แรงม้าจำไม่ได้
แรงไหม
แต่ขับแรงไหมแรงแน่นอนครับ
สาวสาวสาวเห็นแล้วไงคะ
ก็ไม่ค่อยกรี๊ดแต่จะขึ้นมานั่งมากกว่า
<laughs> นะคะ ก็วันนี้นะคะคุณเบลนะคะ ให้เกียรติแพทนะคะ วันนี้ขับ Ferrari เอฟ แปด มาเลยนะคะสีแดงนะคะ
ครับผม
วันนี้เลยสวยมากนะคะ
ครั บ ก็วันนี้วันเกิดแพทก็ขอให้แพทขายดียิ่งกว่านี้อีกตอนนี้ก็เก่งเก่งอยู่แล้วก็เก่งขึ้นไปอีก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ พล
นะคะ ก็พลอยจะเป็นเอ่อเรียกง่ายๆว่าเป็นเลขาของแพตตี้นะคะ แล้วก็เอ่อร่วมงานกับแพตตี้แล้วก็ อยู่กับแพตตี้มามากกว่า ห้า ปีนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเอ่อต้องเรียกว่า มัธยมเนาะอ่า สิ่งที่อยากจะบอกนะ ก็คืออยากให้เขารักตัวเองมากๆ ก็ แพทเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่น คนอื่นจริง ๆ ทุกคนที่อยู่รอบตัวทุกคนแพทเป็นคนเกื้อกูลหมดนะคะแล้วก็อยากจะให้แพทนะ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
สวัสดีครับอ่าผมบอยนะครับผมก็สำหรับแพทนะครับ คือแพทอะเป็นคนเก่งขยัน ตั้งใจแล้วก็จริงจังกับทุกงานที่ทำวันเกิดปีนี้นะครับ ก็คืออยากให้แพทอ่ารักษาสุขภาพ ดูแล สุขภาพตัวเอง เพราะว่าทำงานหนัก แล้วก็ ขออวยพรให้เฮงๆรวยๆแล้วก็ขายดียอดขายตามเป้าทุกๆปีครับ
ผมตรงนะครับบุรพามอเตอร์พัทยาครับ ต้องบอกว่ารู้จักน้องแพทมาประมาณปีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ได้เจอครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจนะครับ น้องเป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะครับ แล้วก็ เป็นคน friendly ครับ แล้วก็ทำงานเก่งนะครับ ขายรถเก่งมาก ก็ขออวยพรให้น้องแพทนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จใน อาชีพการงานนะครับ แล้วก็รวยๆรวยๆ
ต่อไปนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญสองคนสำคัญสามคนสำคัญแล้วกันเนาะให้เป็นโอกาสพิเศษในวันนี้ค่ะ
ผมชื่อบีมนะครับ เป็นพี่รู้จักกันมานานครับ แล้วก็แบบเคยยิง ad ขายรถด้วยกันอะไรเงี้ย ก็ขอให้มีความสุขนะครับ น้องแพทแล้วก็ขอให้สุขสมหวังรวยๆเฮงๆปังๆอย่างนี้ตลอดไป
ไอแพทนับถือมาก มันเมาส์มอยพี่ให้หนูฟังตลอดเนาะโอเคค่ะ ต่อไปเป็นพี่สาวอีกคนนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่เอ๋ยนะคะ ขอให้แพตตี้มีความสุขมากๆ สวยๆ รวยๆ ปังๆ แต่งงานเร็วๆ นะ เอาให้แบบอู้ฟู่เลยปีนี้ต้องปังปังอย่างเดียวนะคะ
ก็ชื่อโอ๊ตนะครับ เป็นเพื่อนที่มองเทพนะ ดูแลกันมาตั้งนานแล้ว ไม่คิดว่ามันจะ ได้ดีจนถึงทุกวันนี้ก็ขอให้มึงประสบความสำเร็จ ไปเรื่อย
คบกันมานานยังนะตั้งแต่ไหน
ๆตั้งแต่เรียนมองเทพ
ยังคบกันอยู่อีกเหรอทุกวันเนี้ย
ว่าจะเลิกคบแล้วแม่งไม่ยอมเลย
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณครับผม
ชื่อโอมครับ ก็รู้จักกันมาตั้งแต่เรียนมองเทพเหมือนกัน ก็เพื่อนสนิทก็มีสี่สหายแล้วกัน
สีสหาย
ขาดคนหนึ่งที่ยังไม่ได้มาตอนนี้ก็คือบิว
โอเค
ครับก็
อันนี้เพื่อนกรุงเทพนี่คือยังคบกันอยู่
ใช่
ไม่เลิกคบกันสักที
เลิกไม่ได้เลยคนเนี้ย
อ๋อเลิกไม่ได้โอเคขอบคุณมากนะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะสำหรับแพตตี้นะคะก็ต้องบอกเลยเลยว่าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแขกที่มาในงานนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่ๆน้องๆด้วยกันทั้งนั้นเลยนะคะขอบคุณนะคะที่สละเวลามาในงานวันเกิดแพตตี้ในปีนี้นะคะและแพตตี้ก็จะต้องขอบอกเลยว่างานพิเศษแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะและแพตตี้ก็ไม่สามารถบอกได้เลยว่าปีหน้าแพตตี้จะจัดอีกไหมนะคะและที่สำคัญนะคะปีหน้าอาจจะพบกันใหม่ก็ได้นะคะและฝากติดตามนะคะแพตตี้ด้วยนะคะแพตตี้ซุปเปอร์คาร์นะคะช่องแพตตี้ซุปเปอร์คาร์ Official นะคะและแพตตี้นะคะจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแพตตี้มีตัวตนจริงขายจริงนะคะขอบคุณค่ะ